Quickly, Kirk.
เห็นแล้วหนาวอ่ะ ว้าเก็บ เก็บ เก็บ เฮ้ย ตาม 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 พาฉันไปหน่อย น่ารักจังเลย อย่าวิ่งแล้ว ตามไม่ทัน น่ารักอ่ะ เอ้า เฮ้ย น้อง น้องไปไหนวะ โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยว รอก่อน หนึ่งสองเฮ้อไม่ไหว <laughs> น้อง มึงไปยังไง รอก่อน รอพี่ก่อน พี่ว่ายน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ามีคนอะ อย่าบอกนะ กระโดดไม่ถึงอะ เฮ้ย จังหวะนี้ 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 พูดว่าอะไร เกมนี้ไม่ต้องมีสเตล พูดว่าอะไร ไม่ต้องมีอะ อ่าเรากันอย่างเดียว กันอย่างเดียวพอเอื้อไฟ ฟาดมัน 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 ไม่โดดอ่ะ เอื้อไม่โดด ไม่ กลับมากลับมากลับมากลับว้า เดี๋ยวขอใช้ท่าอันนี้ก่อน เสียมันอ่ะ ไหน คิวจิ้งจอกมาก่อน ไปไหนแล้ววะ อ๋อ แล้วเราก็ซื่อเนอะ จิ้งจอกโดดแล้วก็โดด <laughs> ก็แค่เนี้ย ก็แค่เนี้ย โอ้น่ารักอ่ะ อินาริ ยาปุ้ม นึกว่าตาย <laughs> อ่ะ ไหนขอดูสิ อืม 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 โอเค โอเคเลย มีอะไรอีก มีอะไรเก็บ อีก
I wonder if Sensei Ishikawa survived the invasion.
อยากไป อยากไปทุกที่เลยอะ อยากไปทุกที่เลยอะ ชาโด ว้าว ข้ามน้ำ ข้ามทะเลมาจากแต่ใดลูก เก่งมาก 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 หมู่บ้านชาวประมงละ
Survivors.
สวัสดี
They've been seeing more dead boats.
こんにちは มีอะไรมาสั่งเวยฉันไหม มีไหม
Don't worry. They'll keep Lord Shimura alive. How do you know? He's the most powerful man.
โอ้ย ขอเข้าบ้านหน่อย มึงนี่ก็ ได้เหรอ เข้าบ้านคนอื่น อะ อะไรเอ่ย อะไรวะ แล้วก็น่ะ ขี้ขโมย แล้วปากบอกไม่ทำ ไม่ทำ ฮะ ไม่ อย่าเพิ่ง มีอะไรปะข้างล่างเมื่อกี้ ไม่ไปละ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ม้วนตัวเอื้อ เกมนี้แจกของน้อยหน่อย ขี้เกียจแวะ ถ้าแวะแล้วไม่มีของให้อ่ะ ฮะ โกรธนะเว้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมีไฟไหม้อะไร เฮ้ย มีของ แจกของ แจกของ ว้า ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้เป็นทางออก เมื่อกี้เป็นทางออก โอเค เฮ้ย บ้านพังหมดเลยน่าสงสารนะ
Standing by himself.
ทำอะไรกันอยู่
The samurai was.
ทำอะไรกันอยู่ อ๋อ ขัดเลือดที่พื้น
Bandit dropped dead. Never knew the samurai was there.
ไม่ใช่เลือด ไอ้เชี่ยนี่มัน
Must move quiet.
อีกา ไม่ใช่เลือด เก็บของ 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 เฮ้ย อัปเกรดได้แล้ว อัปเกรดได้แล้ว อ๋อ ไหน มา แล้วอัปเกรดไงวะ ก็เอาดิ ก็เอาดิ เอาเนี้ย เอาเนี้ย อ๋อ หา Swordsmith เอ้า ไปหาจากไหนอะ หาจากไหนวะ อ๋อนี่ Let's go Shadow เอ๊ะ หรือมันคือคนนี้วะ ไม่ใช
Forgive me, my lord, but you look fatigued.
่
Have you endured much hardship?
You wouldn't believe it if I told you. But yes, I could use a rest.
You should visit my sister in Hiyoshi Springs. I was sick, so she insisted I bathe in the waters. I could feel the life returning to my body.
Sounds like just what I need.
อืม แคมอีกอัน
I work metals, wood, cloth.
Trapper ไม่เอา
You have my thanks.
ในนี้มี
All my goods are useful.
ช่าง
If you can bring more, it's yours.
ไม่ใช่ อีก <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ หรือต้องไปหา Blacksmith คนนั้นก่อนจริงๆ เราน่าจะต้องไปช่วย พี่ชายของยูน่าก่อน ก็ได้วะ กูยอม กูยอมก็ได้ ของที่ให้เก็บมันชัดดีจัง เกมนี้ทำให้เล่นไม่ยากนะเนี่ย Transition อะไรก็สวยหมดเลย เอ้ย ว้ามา หนีไปชาโด หนีไป ตั้งสมาธิตั้งสมาธิตั้งสมาธิ มา ฉันเห็นของ ฉันเห็นของที่ฉันกา ใจเย็นๆ มีธนูเหรอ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  ฆ่ามัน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 ก่อนฆ่ามันก่อนเออ นี่ฟาดมันหน่าไม่โดน ไม่โดน ขออีกรอบไม่โดนฟาดมันเอ้ากลิ้งไปไกลจังวะอ้า กลิ้งกลิ้งใกล้ๆหน่อยดิ ฟาดไม่ทันอ่ะ ฟาดไม่ทันอ่ะเก็บของก่อน ใจเย็นๆเนี่ย โอ้ย ไม่เดี๋ยวก่อน บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร บอกว่าอะไรใจเย็นๆ บอกว่าอย่ากลิ้งไกลเออ ไม่ก็จะสู้อีกอ่ะ เอามาให้สู้อีก อุ้ย ดอกไม้สีฟ้าสวยจังเลย เต็มไปหมดเลย อุ้ยสวยสวยสวย ช่วยช่วยช่วย ถ่ายรูปหนึ่งสอง ดีมาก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  ว้าว ไม่ต้องโร อี particle คืออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอ้าฮ่าฮ่า ใส่ของได้ด้วยน่ารักจังไหนอีกาเอาผีเสื้อโอ้ยผีเสื้อน่ารัก อุ้ยแมลงปออุ้ยหิ่งห้อย เอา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 อะไรดีวะ เอาเนี้ยแหละเอาหิ่งห้อย เดี๋ยวเต็มจอกูว้ายเยอะไป ไม่เอาแล้ว เยอะไป อ๋อมันลดได้นี่ บ้าเอาให้บ้าอะไรเยอะขนาดนั้น อุ้ย เฮ้ย ไปเดี๋ยว อืม มันไปเลยโอ้โหมันต้องไปเป็นนาทีด้วยเหรอวะ ไอ้นี่เช้ามืดสวยดีสวยดี ขอแบบ ขอแบบมีแดดรำไรเออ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  เออแดดรำไร เฮ้ยนี่แดดแรงไปแล้ว อ่า อ๋อ โอเค อ้าไม่มีจิน อ้า ทำไมจินต้องสกปรกด้วย ไม่ ไม่ วะ <laughs> ไอ <laughs> มันคิส <laughs> ยิ้มด้วย ชอบอะชอบทำหน้าทำปักจู่อะชอบ เอาเอาเอา อันนี้ไม่ได้ต้องดึงดาวมา <laughs> บ้าน่ารักว่ะ ชอบวันนี้ชอบวันนี้ เฮ้ยมีเพลงด้วย อ่าถ่ายดีๆถ่ายดีๆถ่ายดีๆหน่อย ไม่ต้องทำหน้าปักจูนะ เอาใหม่ขอดีๆน่าโอเค ไป <laughs> อ้าของเต็มไปหมดเลยลูกเก็บก่อนลูกเก็บก่อนลูก แค่นี้เหรอ ไปไหนเอ่ย อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้รู้แต่สวย สวยมาก ชอบความลมพัด งงไปหมดแล้วไปทางไหนลูก โอเครู้เรื่อง ชอบเสียงเท้าเดินบน นี้มากเลยอ่ะเก็บของ เก็บระยะไกล เฮีย ฮยาฮยา ไหนนะเมื่อกี้ให้ไปไหนนะ แล้วฉันจะลงไปยังไงล่ะ หยุดตรงนี้ก่อน งามแท้ ถอยออกมา ถอยได้แค่นี้เหรอ ปะโทถอยได้นิดเดียวเองลูก ลูกเพ เท่ว่ะชอบ ปาบ